สวัสดีพ่อใหญ่สวัสดีคุณนุ่มครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเช้านี้วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนหกแปดครับอยู่ที่
ครับผม
คอกควายคู่หนุ่มควายงาม
ครับ
บ้านนาตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
ท่ามกลางสายฝนและพายุ ต้องมีของดีๆมาฝากนี่ครับคุณหนุ่มวันนี้
ครับผมตกครับเมื่อนี้
จักตัวครับคุณหนุ่มวันนี้
เมื่อนี้มีแม่สาวนะครับ
อืม
ทั้งหมดสามตัวนะครับ
อืม
แม่สาวอนาคต ควายงามควายยักษ์ครับผม
บ่อนาคตล่ะครับเท่าที่ตากล้องเห็นคือปัจจุบันเป็นควายงามควายประกวดเราเป็นสาวน้อยทั้งหมดอายุสิบกว่าเดือนแล้วประกวดณปีนี้ก็ได้แชมป์
ครับ แมนครับ ครับ
ทุกตัวเพราะนั้นแล้ว
ครับ
ผู้ที่ต้องการควายประกวดไปเดินสนามที่เอาไปเฮ็ดต่อได้เลยก็ติดตามให้จบคลิปครับราคาก็พอฟัง
แมนครับ ครับ
อ่าราคายังว่าไปต่อได้เอาไปเลี้ยงได้ไปประกวดได้นะครับ
ครับ
ทั้งเผือกทั้งดำมีถ้วยทั้งหมดนะครับ
ครับผม
เราเป็นควายสิบกว่าเดือนนะครับ ตัวแรกครับคุณนมละเอียดมาเลยครับ
ตัวแรกนี่นะครับเป็นสาวเผือกนะครับ อายุสิบเจ็ดเดือนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
อืม
เป็นลูกสาวของโก้เมืองเพชรนะครับผม
โอ้
<laughs> เกิดจาก
โก้มครับ
เกิดจากแม่เพชรอุดรนะครับ แม่สายเพชรอุดรครับ
ผมว่าจะท่วงอยู่ว่าลูกโก้
<laughs>
คือเนื้อหนังดีแท้
ครับ
ดีมากแล้วครับดีมากเลยส่วนสูงกะกำลังดีพอเผือกถ้าได้ขนาดนี้นะครับแล้วตัวเมียสิบเจ็ดเดือนร้อยสามเจ็ดเจ็ดเฉียดร้อยสี่สิบเนี่ยก็ถือว่ามาดีเดี๋ยวคุณนุ่มยืนหันก้อนครับดียังไงดีตากล้องหรือดีคุณนุ่มบ่สำคัญครับนี่ครับดีกีเป็น
แม่น ครับ ครับ ได้ดีกีนะครับ เพิ่นได้แชมป์นะครับ ได้แชมป์ควายปักควายเผือกนะครับ
อืม
งานจังหวัดสุรินทร์นะครับ เมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ
อืม
ได้ชนะเลิศนะครับผม
ชนะเลิศ
ครับผม
ที่หนึ่งเลย
รุ่นอายุสิบถึงสิบแปดเดือน
โอ้ถือว่ารุ่นนี้ถือว่ารุ่นใหญ่อยู่
ครับ
รุ่นกลางไปเลยครับรุ่นน้อยมันจะมีแปดถึงสิบสองเดือนหรือเป็นรุ่นลูกควายนะครับนี่เบื้องโตเป็นครับแล้วเป็นการประกวดควายปักนะครับควายปักไทยที่ขาหลังน้อยหนึ่งตาที่กรมปศุสัตว์เพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ้งแล้วนะครับว่าเป็นควายไทยแท้โครโมโซมอีหยังครบเป็นควายไทยควายปักไทยอีหลีนะครับบ่เป็นเลือดผสมนะครับเพราะนั้นเราดีกีบ่ธรรมดานะครับเราชนะในรุ่นที่กลางๆพอนะถึงสิบแปดเดือนนะครับ
แม่นครับ ครับ
อืมยังท่านได้สุดรุ่นเพิ่นอีกยังท่านได้สุดนะ
แม่นครับ
คุณนุ่มทันบ่เดือนหน้า
เดือนหน้าก็
ทันทันอยู่เนาะรุ่นสิบแปดเดือนยังทันนะ
น่าท่านอยู่ครับผม
เออ
ท่านพอดี
เนี่ยลูกสาวโก้แม่เพชรอุดร
ครับ
ตาเดินบนจังหลบจากจากรอบนะจังฟังราคากัน
ฝนก็ตกเพราะฝนครับเมื่อนี้
ตกหนักมากครับเมื่อเช้านี้เอาว่าตากล้องกับบ่ได้ชมบ่ได้ติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ากรรมการการันตีมาแล้วนะครับตาจานหันเบิ่งดูเบิ่งไกลๆเบิ่งดูวะนี่ สำหรับมือใหม่มือเก่ามือสนามมือสมัครเล่นได้หมดนะครับตัวนี้ บ่มีผู้จูงว่าจ้างพ่อใหญ่ไปเดินสนามให้ก็ได้นะครับ <laughs> นี่โอ้โห แบง
กระดูกใหญ่หนาเง่า
แบงเท่าไหร่ครับคุณนุ่มจ้ะ
ตัวนี้บ่ครับผม ผมเปิดไว้นะครับให้ตัวร่องนะครับ หนึ่งแสนกับห้าหมื่นบาทครับพี่ต้น
โอ้ในใจสอง สองหรือสิบเก้าหรือยี่สิบกว่านะเพราะว่าหนึ่งอายุหน่อย
แม่นครับ
ได้อนาคตควายบางตัวมันสุดแล้วมันใหญ่แล้วได้บอดีกีเอาไปเฮ็ดพันธุ์ต่อเอาเป็นแม่บอกแต่นี่ได้ทุกอย่างได้อนาคตนะครับเอาไปเฮ็ดสร้างชื่อเสียงให้เจ้าของใหม่
ครับ
แล้ว ถึงจุดหนึ่ง กลับมาพัฒนาเป็นแม่พันธุ์เพิ่น การที่ซื้อลูกจากแม่พันธุ์ดีๆเนี่ย ถ้ามีดีกรีแล้วนะมันเฮ็ดง่าย มันเฮ็ดง่ายนะครับ อือหือ ชมอย่างเดียวเลยครับนี่สวยมากสวยมาก อืมเบิ้งขวัญเบิ้งตาขาหลังหน่อยนึงครับ ขวัญดีมากนะครับขวัญตากล้องเบิ้งให้แล้วนะครับ
ครับ
ขวัญมีครบทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยครับ นี่ อาตาเดินหน้ามาครับ เดินหน้ามาครับ ลมแห้งแห้ง
มีตัวหนึ่งแยกแม่เพิ่นมาครับ <laughs> แม่นครับ
เป็นส่งเสียงไปเห็นมู ตาเดินมาอีกหน่อยนึง เดี๋ยวให้เบิ้ง หน้าตาเอิกหมักเผาเพิ่นนะครับ นี่ครับ แกปากเลยครับตากล้อง เด็ดมาก ลูกโก้เมืองเพชรสิบเจ็ดเดือนแม่เพชรอุดรสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดดีกรีแชมป์ควายปักไทยจังหวัดสุรินทร์ล่าสุด
แม่แม่เพิ่นเป็นควายดำเด้อพี่ต้นผมลืมบอก
เอาควายดำเนาะ
ครับเป็นควายดำ
อืมกะแสดงว่าคนบีดมาเพิ่นเข้าใจแล้วครับควายดำก็คือได้เรื่องโครงสร้างที่ยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอามาใส่กับเจ้าโก้ซึ่งยักษ์ใหญ่ควายเผือกอยู่แล้วนะ
ครับ
ก็เลยได้ทั้งใหญ่ ใหญ่พอใหญ่แม่เราได้เนื้อหนังทั้งสายเพชรอุดรแม่อีกครับ ใช่ไหม อ่านี่ครับ เอาว่าเกรดประกวดควายประกวดมาแล้วนะครับเรื่องความหู้ความเชื่องท่าทางเพิ่น พันธุกรรมเพิ่นหายห่วงครับอยู่ที่ราคาเลย
ครับ
ราคานี่ โอ้ผมว่า แทบจะว่าต้องต่อแล้วครับผมว่าสมมากๆแล้วสมมากๆแล้วครับ ตัวดีมากตัวดีมากอืม หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับ
โอ้ ได้ทั้งใบประกาศถ้วยรางวัลเนาะคุ้มเนาะหายไปหมดอืม
แม่นครับแม่นครับพี่ต้น
สิบเจ็ดเดือนครับอนาคตยังอีกไกลครับ สะดวกเชิญที่ฟาร์มมาเบิ่งตัวจริงครับ มาเบิ่งตัวจริงแต่ถ้าราคานี่แบบนี้เราผมว่ารีบๆเลยครับปิดได้เลยนี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนบ่ผิดหวังครับ
ครับ
ถ้าแดดออกมื้อนี้ควายตัวนี้สิเด่นมากครับ ควายเผือก นะครับเผือกฝ่ายเจอแดดนะครับสิสวยสิเบิ่งงาม ออร่าสิจับเลยครับแต่ขนาดนี้ยังขาวจั๊วะเลยนี่ อืมอืม วันหมีขาวขัวโลกไตเลย
<laughs>
อาตาตัวต่อไปเลย
ครับ
ครับพ่อใหญ่ครับคุณนุ่มตัวที่สอง
ครับผมตัวที่สองครับ
สาวน้อย
สาวน้อยครับลูกสาวไม้ อายุสิบห้าเดือนย่างสิบหกเดือนครับผม ส่วนสูง
สาวน้อยสายประกวดคือกัน
ครับ ส่วนสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ
ทอกันกับเผือกเขาเลย
ครับ
อืมนี่ครับ
เกิดจากแม่แม่เป็นลูกไอ้ล้านห้าแสนครับผม
อืม
ครับ แม่กับ
เห็นเห็นถือถ้วยรางวัลคุณนุ่ม
<laughs>
มีดีกีน้ำบ่
มีดีกีครับประกวดไอ้ บุญเขากี้นะครับงานผู้ใช้งานประจำอำเภอครับผม
งานนี้ผมก็เห็นครับมือมือเพิ่นลงประกวด
รุ่นฟันน้ำนม นะครับตอนเพิ่นเป็นสาวน้อยๆนะครับได้อ่า
อืม
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้ที่สองนะครับพี่ต้น
ตอนนี้น้องมันจักเดือนแล้วก็
อ่าสิบห้าเดือนย่างสิบหกครับผม
อืมกับสูสีก็เผือกอายุอ่อนก็อายุสองเดือนอยู่
แมนแมนครับ
เอาตาเบื้องข้างนี่ครับจะมาฟังราคากัน ล้มแห้งนะครับก้อยกับ สีบ่สีสันบ่ สวยปานใดนะครับนี่จังขออภัยยังน้อยบ่มีแดดถึงล้ม นี่ครับ ค่อยประกวดครับจัดท่าใดก็อยู่ นี่ อาตาเดินวนจักรอบนะ ครับ สีออกดอกเล้านะครับลำตัวยาวดี สาวน้อยลูกเจ้าไม้นะครับ
ครับ
แม่ลูก ล้านห้าแสนครับ
แมนครับ
เอาจัดหันท่าบันตาบันเนี่ย เบิ้งครับเบิ้งไก่กับใหญ่เบิ้งไก่กับงามคือเอาครับขาหลังเลยนะครับตา เป็นประกวดอยู่แล้วครับ ผู้ใดอยากยกแพ็คคู่สายประกวดนะครับทั้งเผือกทั้งดำ เดี๋ยวจัดและให้ราคาพิเศษครับ
ครับ
นี่นะละสวยตา แบงค์เท่าไหร่ครับคุณนุ่มตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ เจ็ดหมื่นกับเก้าพันบาทครับพี่ต้น
บ่ผิดหวังสองตัวต่อใส่กันมาครับต่อใส่กันมาเอาไปเดินสนามต่อได้เลยครับ
ครับ
อันนี้สังเกตเบิ้งนะครับบ่ท่านได้อ้วนนี่ครับเบิ้งเช้านี่ท่านได้กินอย่างได้ในเบิ้งทรงนี่ครับเบิ้ง <laughs> สีสวยลำตัวยาวขวนสวยครับเบิ้งหน้าตาดีเลยหน้าทางดังคมดีไหมครับนี่ เอาตาเบิ้งหน้ามาอีกครับ เนื้อหนังครับสังเกตเวลาเพิ่นยางนะครับเปลือกมะพร้าวยังหลวมๆอยู่ครับเบื้องหนัง ยังสิใหญ่อีกหลายครับ หนังหลวมๆครับ สิบห้าเดือน นะครับ ควายประกวดครับบ่ต้องห่วงเรื่องหูเรื่องเชื่องนะครับนิ่ง ถ้วยรางวัลเท่ากับมีเหตุพร้อมนะครับ เป็นงานบุญเขากี้นะครับโพชัยร้อยเอ็ดครับ
ครับ งานประจำอำเภอครับพี่ต้น
เอาไปครับยกคู่ไปครับเดือน เดือนหน้านี่ครับมืออีกอาทิตย์นึงนี่ครับอาทิตย์กว่านี่ไปได้เลยครับวันที่สิบเอ็ดนี่นะครับอยู่กันทละ จัดไป เดินสนามน้ำมูได้นะครับทั้งเผือกทั้งดำเลย
ครับ
นะครับตัวต่อไปเลยตา คุณนมตัวสุดท้ายตัวที่สาม
ครับตัวที่สามนะครับ
สาวน้อย
สาวน้อยวัยสิบเดือนนะครับ
ครับ
สิบเดือนย่างเข้าสิบเอ็ดเดือนครับพี่ต้น
อืม
ลูกสาวเจ้าไม้ครับผม ส่วนสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ร้อยสามสิบนี่ไม่ขาดนะครับ
งามอัตลักษณ์ดี
ครับ
ขาสูงยาวโยงร้อยดีครับตัวนี้ แบงค์ตัวไหนครับคุณนุ่มตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ที่ สี่หมื่นกับสามพันบาทครับ
อย่าลืมว่าสิบเดือนนี้ครับ
ครับ
สิบ สิบเอ็ดเดือนนี้ครับเบิ้งอัตลักษณ์เบิ้งหน้าตาเพิ่น ลูกสาวเจ้าไม้
ครับ
ตัวนี้อัตลักษณ์สวยมากเบิ้งครับตาแต้มแก้มจำคออ่องเอิกมักพร้าวนี่ห้วยหันมาอยู่ทอกันกับพี่เผือกกันบ่เพี้ยล่ะครับตัวนี้
ครับ
เพราะว่าควายดำ มาดี มาดีนะครับมาเร็ว เอาตาเบิ้งขางนี่ครับ
ควายตัวนี้มันเกิดจากแม่แม่เป็นสูงครับพี่ต้น
แม่นบ่
ครับแม่สูงทั้งว่าขามันลอยครับ
เรื่องมาขาขาภาษาอัน เพิ่นเบิ้งนะครับว่าอันขาร้อยดีช่วงล่างดีนะครับเบิ้งขาเพิ่น คอขายาวนะครับช่วงขายาวลำตัว กับกำลังมาเพราะว่าควายแค่สิบเดือนนะครับ ลำตัว smooth ดีอยู่เนี่ยขาล่างอีกน้อยหนึ่งตา ขาล่างหน่อยนึง ให้ตาจัดเบิ้งคักๆจริงๆเนี่ยควายน้อยสิบเดือนนี่จัดยากๆนี่ครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าเก่งเลยครับจัดได้ขนาดนี้ขาล่างหน่อยนึง นี่ อืม อีกอย่างหนึ่งที่เขาเห็นเลยพ่อตา คอเชือดดีเนาะคุณหนุ่ม
แม่นครับหัวเบา
เบิ้งคอเพิ่น เบิ้งหัวเบาหัวยืนเชือดดีเข่าคอดีเอิกมะพร้าวไล่หนาเนี่ยลึกคักลำตัวนี่ smooth มากนะครับ เราเห็นบ่ครับนี่อ่องคอเพิ่น สุดเลยครับจากไล่ซ้ายหอดไล่ขวาแล้วก็เห็นบ่ครับนี่ ท้องขา ขาวๆทงน่องนี่ครับ อาตาเดินชนวนโชว์ท่าอีกนะ จะเฝ้าตกเด้อฝนก็ได้ครับ นี่ครับสิบสิบเอ็ดเดือนนะครับลูกชายเจ้าไม้
ลูกสาวครับพี่ต้น
เออลูกสาวเจ้าไม้ <laughs> ละโตใหญ่ไหลละไปทั้งลูกซ้ายเบิดละ เองครับมึงเงาหาง นี่ โยงดีนะ สี่หมื่นเท่าไหร่ก็คุณหนุ่ม
สี่หมื่นสามพันบาทครับผม
อ่าตาวนหน้ามาวันนี้ครับ คุณหนุ่มเข่ากล้องหน่อยนะครับ
ครับ
สะดวกเชิญที่ฟาร์มเขาครับเกรดประกวดเขามีนะครับ ที่พร้อมเดินสนามเลยนะครับมีสองตัวแล้วก็สาวน้อยพันธุกรรม หรือว่าพันธุกรรมพ่อพันธุ์แห่งยุคอีกหนึ่งตัวละครับ ลูกสาวเจ้าไม้นะครับ นี่ครับ นี่ เอาคุณนุ่มฝากเบอร์โทรกับโปรโมชั่นการจัดส่งให้ครับ
คอกควายคุณนุ่มนะครับตั้งอยู่บ้านหน้าครับตำบลม่วงหน้าอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง หก สอง สอง ศูนย์ เจ็ดนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นนะครับก็ส่งฟรีทั่วไทยครับผม
เอาทั่วไทยไปเลย
แมนครับ
ภาคใต้พี่น้องเขาภาคใต้ทั้งชุมพรทั้งประจวบนะครับเคยซื้อในช่องเขาไหลเนาะคุณนม
ครับ
ไปทรงคือกันครับ เหนือสุดกับไปมาแล้วครับล่าสุดไปใส่ก็
ครับ ไปลำพูนครับ
ลำพูนไปเองครับครูหนุ่มส่งเอง ครูหนุ่มส่งเองนะครับ
บางเทื่อพี่น้องสงสัยว่าเอ๊ะคุณหนุ่มคือเปิดราคาสูงแท้นะครับ
ครับ
บางเทื่อนะครับค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับ
ครับ
บางเทื่อเขาขายไปมันกะบ่เหลือหยังก็มีนะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับผมกับราคาที่เปิดไว้นะครับมันก็ลดลงได้อีกหลายนะครับ
ลดได้หลัก ลดได้หลักหมื่นครับผมไม่เห็นเอ่อ
แมน
เอฟ ซี เขามาต่อหลักหมื่นก็ได้เพราะว่าเพิ่นเอารถมาใส่เอง
แมนครับผม แมน
นะครับแต่ราคาที่เขาเปิดนี่คือรวมทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วแต่ก็ให้ต่อคือเก่านะครับ
แมนครับพี่ต้น ครับครับ
บ่แม่นว่าเอาบักใดบักนั้นครับบ่แม่นสองแสนเอาสองแสนบ่แม่นครับแม่นดิส่งลำพูนก็ตามรถคือเก่าครับ
แมน ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้ว มั่นใจได้ครับ คุณนุ่มส่งเอง
ครับ
อ่ามัดจำกันจังน้อยเพราะหมานน้ำกันเอาคุณนุ่มที่เหลือเก็บปลายทาง
ครับผม
คือเก่าควายทุกตัวไม่มีตำหนิรับประกันว่าวิดีโอกับภาพบ่แต่งนะครับ
ครับ
ตรงตามนี้แน่นอน โอเคครับฝากพี่น้องเขาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในฐานคลิปครับขอบคุณพ่อใหญ่ครับคุณนุ่มครับ
ครับ ขอบพระคุณครับผม